สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
พลิกล็อกถล่มทลายค่ะสำหรับผลการเลือกตั้งที่ปทุมธานีเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ทั้งการเลือกตั้งซ่อมสสแล้วก็เลือกตั้งนายกอบจ.ที่เพื่อไทยแพ้ทั้งสองสนาม คุณอาวุธเห็นอะไรจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ ในมุมมองของผมนะครับผลการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย ส่งสัญญาณที่มี3นัยยะทางการเมืองนะครับ3นัยยะ นัยยะแรกเนี่ยก็คือว่าประชาธิปัตย์สามารถชนะการเลือกตั้งได้ในดงคนเสื้อแดง
ถิ่นเสื้อแดงเลย
นะครับเป็นถิ่นเสื้อแดงแท้ๆเลยประชาธิปัตย์ชนะนะครับจะเรียกได้ว่าชนะทั้งสองสนามก็ได้เพราะว่าคุณชาญพวงเพชรนายกอบจ.เนี่ย ที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยก็ใกล้ชิดกับคุณเนวินชิดชอบแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ นะครับแต่ว่าท่านสมัครในนามของในผู้สมัครอิสระ
ก็คือเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเพื่อไทยล่ะค่ะ
นะครับ ครับผม แต่ว่าประชาธิปัตย์ก็ยังต้องระวังในผลการเลือกตั้งนะครับเพราะว่าผู้ไปลงคะแนนเนี่ยมีเพียง30%ซึ่งต่ำมากในเทียบกับการลงคะแนนครั้งอื่นๆนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าพรรคคนเสื้อแดงเนี่ยอาจจะไม่พอใจหรือหันหลังให้กับพรรคเพื่อไทยแต่ทำนองเดียวกันก็ไม่อยากลงคะแนนให้พรรคประชาธิปัตย์
ก็ไม่ได้หันมาหาประชาธิปัตย์
นะครับ อันนี้ก็เป็นนัยยะแรกนะครับนัยยะที่สองก็คือว่าพรรคเพื่อไทยจะต้อง ตระหนักแล้วก็ขบคิดให้มากถึงการ บทบาททางการเมืองต่อไปนี้เพราะว่าไม่ใช่ว่าจะทำอะไรแล้วเนี่ยคนเสื้อแดงจะเลือกเสมอไป
ค่ะ
นะครับ คราวนี้พรรคเพื่อไทยพลาดมากที่ยอมให้สสลาออกแล้วก็ไปสมัครอบจ.แล้วก็ไปเลือกสามีของสสเขต3มาลงรับสมัครเลือกตั้งในเขต5เสมือนว่าไม่ได้ให้การเคารพนับถือในผู้ลงคะแนนของพรรคปทุมจังหวัดปทุมธานีเลย
คือจะเอาใครมาลงก็คิดว่าคนจะเลือก
นะครับ เอาใครมาลงก็ได้ นะครับจะทำอะไรก็ได้นะครับจะให้สสไปเป็นนายกอบจ.ก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับโดยไม่มีผลงานพิสูจน์ชัดนะครับโดยเฉพาะสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดปทุมธานีเนี่ย มีเสียงบ่นกันมากถึงบทบาทเมื่อตอนน้ำท่วมนะครับว่าทำให้ราษฎรผิดหวังนะครับ
ค่ะ
นัยยะที่3ที่สำคัญที่ผมเห็นว่าสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่า กระบวนการปรองดองเนี่ยจะยุ่งยากมากขึ้น นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย บุคคลในรัฐบาลก็ดีในผู้นำเสื้อแดงก็ดีเนี่ยพยายามที่จะเร่งรีบเร่งรัดในการสร้างความปรองดองความสมานฉันท์แล้วก็ให้นิรโทษกรรม นะครับ
อืม
นี่เป็นแนวทาง ที่กำลังดำเนินอยู่
แนวทางปรองดองในแบบของรัฐบาล
นะครับ ในแบบของเพื่อไทยนะครับ
ค่ะ
แต่จะเห็นได้ว่าถ้าดูตามเว็บไซต์ เครือข่ายสังคมของคนเสื้อแดงเนี่ยจะเห็นว่าในระดับรากหญ้าเนี่ยนะครับเป็นอันมากไม่เห็นด้วย
ค่ะ
อยากจะทราบข้อเท็จจริงก่อนนะครับที่จะให้นิรโทษกรรมนะครับ
ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ
แล้วก็ กับการความรุนแรงทางการเมืองเมื่อ2ปีที่ผ่านมานะครับใครเป็นคนฆ่าคนเสื้อแดงกันแน่แล้วทำไมมันเกิดความวุ่นวายความ
ค่ะ
นองเลือดเกิดขึ้นนะครับคนเสื้อแดง
ซึ่งรัฐบาลพยายามที่จะ
ระดับรากหญ้าเนี่ยอยากรู้นะครับแต่ว่าผู้นำแล้วก็รัฐบาลเนี่ยอยากที่จะ
ค่ะ อย่าไปพูดถึง
ข้ามอันนี้ไป แล้วก็ไปนิรโทษกรรมเลยนะครับอันนี้สำคัญเพราะว่าพรรคเพื่อไทยกับรัฐบาลเนี่ยปรามาสพรรคประชาธิปัตย์ว่าการที่จะมายื้อเรื่องปรองดองเนี่ย
ค่ะ
นักผู้เลือกตั้งจะลงโทษแต่ผลที่วันอาทิตย์ก็ชัดแล้วนะครับว่าผู้เลือกตั้งไม่ได้ลงโทษพรรคประชาธิปัตย์แต่จริงๆก็ลงโทษพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งสรุปก็คือว่าสิ่งที่เห็นชัดๆปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือผลต่อเรื่องการปรองดองที่รัฐบาลต้องคิด
ครับ ครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าน่าจะเป็นบทเรียนให้กับบรรดาสสที่บอกว่าจู่ๆนึกอยากจะลาออกไปลงสมัครอะไรก็ถือว่า
ครับ ครับ
เรียกว่าเป็นบทเรียนถ้าเกิดว่าใครยังคิดที่จะทำแบบนี้อยู่ก็คงจะต้องคิดหนักค่ะ